จะมาดูฎีกาปีสามสิบเห็นไหมมีตั้งสองดาวเนี่ยฎีกานี้เกิดอะไรขึ้นฎีกานี้คือกรณีที่ว่าจำเลยเนี่ยเขายื่นคำร้องตามสองห้าสามแล้วเขาอ้างเหตุมาว่าหนึ่งคือโจทก์เนี่ยมันมีภูมิลำเนาในอังกฤษนะซึ่งไอเหตุตัวเนี้ยคือเหตุหนึ่ง การที่เขาอ้างจำเลยอ้างมาในคำร้องอ้าวปรากฏว่าอะไรไอเหตุเหตุเนี้ยไอโจทก์เนี่ยมันก็ยอมรับอย่างแมนแมนมาในมาในคำคัดค้านเลยว่าอะไรก็จริงโจทก์มีภูมิลำเนาอยู่อังกฤษจริงๆแปลว่าอะไรไม่มีบ้านอยู่ในไทยมันยอมรับแล้วเห็นปะแบบนี้แหละโดยหลักอ้าวศาลต้องไต่สวนถึงเหตุนะว่าเข้าเหตุไหมแต่ปรากฏว่าอะไรโจทก์มันยอมรับมาในคำคัดค้านแล้วแบบนี้แปลว่าศาลก็ไม่ต้องไต่สวนถึงเหตุนี้แล้วก็ไปเลยก็ถือว่าเข้าเหตุไปเลยโอเคนะคะส่วนประเด็นเรื่องจำนวนเงินที่ต้องวางก็อย่างที่บอกว่าสองห้าสามวรรคสองบัญญัติไว้ชัดว่าศาลสั่งได้ตามที่เห็นสมควรไม่ต้องทำการไต่สวนดังนั้นกรณีจำนวนเงินตรงนี้ศาลก็ไม่ต้องทำการไต่สวนอีกเช่นกันก็สั่งไปได้เลยว่าจะให้โจทก์วางเท่าไหร่เห็นไหมประเด็นเนี้ยฎีกาเนี่ยมันออกได้สองประเด็นเนาะเรื่องเหตุกับเรื่องจำนวนเงินย้ำนะเหตุโดยหลักศาลต้องไต่สวนให้ได้ความก่อนว่ามันมีเหตุใดเหตุหนึ่งตามสองห้าสามเว้นแต่โจทก์ยอมรับมาในคำคัดค้านแบบแมนๆว่าตามนั้นน่ะท่านเข้าเหตุตามนั้นน่ะศาลก็ไม่ต้องไต่สวนโอเคนะแต่ส่วนเรื่องเรื่องจำนวนเงินโดยหลักก็คือศาลไม่ต้องไต่สวนเลยสั่งได้เลยตามที่เห็นสมควรโอเคนะคะ ถัดมาเราจะมาเขียนตอบให้สอบได้กัน ตอบไปทีละประเด็นเนาะท่านอันนี้ตอบประเด็นกอไก่ก่อนคำสั่งในศาลชั้นต้นก่อนท่านก็วางหลักไปให้ท่านอาจารย์ทราบว่าเรารู้นะสองห้าสามหลักเกณฑ์ตามกฎหมายมันคืออะไรมันคือขอให้โจทก์วางเงินแล้วต้องมีเหตุใดเหตุหนึ่งตามสองห้าสามท่านก็วางไปนะตามสองห้าสามวรรคหนึ่งทีนี้แต่สิ่งที่ต้องมีเลยในหลักกฎหมายคือท่านต้องบอกให้ท่านอาจารย์รู้ให้ได้ว่าคำร้องตามสองห้าสามเนี่ยกฎหมายมันไม่ได้บัญญัติให้ทำเป็นคำขอฝ่ายเดียวตามมาตรายี่สิบเอ็ดอนุสามแปลว่าอะไรศาลต้องส่งสำเนาคำร้องให้โจทก์มีโอกาสคัดค้านก่อนเห็นไหมและก่อนศาลจะอนุญาตศาลจะต้องทำการไต่สวนให้ได้ข้อเท็จจริงก่อนว่ามีเหตุจริงๆนี่เว้นแต่ทำไมโจทก์มันยอมรับมาในคำคัดค้านแล้วตามมาตราสองห้าสามวรรคสองท่านก็วางหลักไปแบบนี้เพราะสองห้าสามวรรคสองเป็นเรื่องของการไต่สวนถูกต้องไหมล่ะว่าโดยหลักต้องไต่สวนโอเค วางหลักไปปุ๊บปึ้งทีนี้ต่อ ท่านก็ล้อข้อเท็จจริงไปว่าการที่จุดๆคืออะไรนี่ดูนะการที่นายขาวยื่นคำร้องขอให้ศาลสั่งให้ดำเนี่ยวางเงินหรือหาประกันต่อศาลเพื่อการชำระค่าใช้ธรรมเนียมแล้วก็โดยอ้างว่าลายดำมันไม่มีอ่ามันมีภูมิลำเนาที่อังกฤษไม่มีทรัพย์สินในไทยแม้ก่อนที่ศาลชั้นต้นจะมีคำสั่งอนุญาตตามคำร้องของจำเลยศาลต้องทำการไต่สวนก่อนท่านก็ล้อข้อเท็จจริงไปแบบนี้แล้วสิ่งที่ท่านต้องมีคือสีเหลืองคือต้องปรับบทต้องใส่ลงไปให้ได้ในการเขียนตอบท่านต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าแต่เมื่อนายดำยอมรับในคำคัดค้านแล้วว่ามีภูมิลำเนาอยู่ที่อังกฤษและไม่มีทรัพย์สินในไทยจึงไม่มีความจำเป็นที่ศาลจะต้องทำการไต่สวนคำร้องของจำเลยดังกล่าวอีกนะแล้วก็ฟันธงตามสีชมพูไปว่า ดังนั้นการที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตให้คุ้มครองโดยไม่ทำการไต่สวนคำร้องจึงชอบด้วยกฎหมายแล้วโอเคอันนี้เราจบไปแล้วกับประเด็นกอไก่เกี่ยวกับคำสั่งของศาลในศาลชั้นต้นในชั้นต้นนะนะอ่ะนะ